สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา review โมเดลจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันนะ เป็นน้อง Zenitsu จาก Demon Slayer ดูกล่องกันเลยดีกว่า อันนี้ เราซื้อน้องเป็น Grandista Grandista ก็จะเป็นโมเดลตัวใหญ่นิดนึง นี่ด้านข้างก็จะเป็นท่า pose น้องเป็นยืน เหม่อลอย ส่วนด้านหน้ากับด้านหลังนี่ก็จะเป็นหน้าน้องนะ หน้าน้องแบบนี้ ตรงนี้ก็จะมี โลโก้ของบันได แล้วก็โลโก้ของ banpesto อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็มีโลโก้ของ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรเป็นโลโก้ของเรื่องเลย น้อง Zenitsu ก็เป็นตัวที่ใช้สายฟ้าเนาะปานอัศนีอะ เท่มากเวลาหลับอะ <laughs> แต่เวลาปกติก็คืออย่างว่าเป็นตัวฮาได้ นี่แกะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีตัวเลข ข้างในกล่องแกะกล่องกันเลย อันนี้เราซื้อเป็นมือสองเพราะฉะนั้นมันจะมีรอยแกะอยู่แล้ว ไม่ได้ต้องใช้คัตเตอร์กรีดอะไรใหม่นะ ในกล่องนี้ เหมือนตรงนี้เขาให้ที่ล็อกขามาด้วย ส่วนตัวตุ๊กตาน้องก็จะ เหมือนเป็นพลาสติกนะ พลาสติกล็อกหัวมาก่อน ดูที่รองขากันก่อน ที่รองขานี้อยู่ในถุงพลาสติกเขาแกะมาแล้ว อุ้ย มีหมายเลขด้วย รองขาแบบนี้ เอาไว้ล็อกขาน้องนะ ล็อกขาข้างหลังน้องจะได้ยืนได้ไม่ล้ม เดี๋ยวค่อยมาดู นี้ มาดูตัวน้องกันเลย ตัวน้องก็อยู่ในห่อ ถ้าจริงๆตรงนี้เขาพัน bubble มานะไม่รู้เห็นกันไหม เขาพัน bubble ตรง รอบๆตัว มันจะได้ชิ้นส่วนเล็กๆมันจะได้ไม่หัก อ๋อนี่ ส่วนกล่องข้างล่างนี้ ก็จะเป็นเหมือนล็อกขาน้องอีกทีหนึ่งให้ตัว figure มันอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นบางกล่องเรื่องอื่นๆนี่รู้สึกว่าจะเป็นกระดาษ ล็อกไว้ให้ตัวมันอยู่แค่ครึ่งเดียวมันได้ fix ไว้แต่อันนี้เขาใช้เป็นพลาสติก fix มากับตัวน้องเลย ระวังนิดนึง เดี๋ยวดาบมันหัก ดาบหักนี่ร้องไห้นะ โอเคได้แล้ว นี่ เราก็เอา bubble ออก จริงๆยืนนิ่งก็เท่มากเลยนะ โคตรเท่อะ นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากัน ให้น้องยืนให้ดูกัน ยืนได้ไหม ยืนเองก็ได้อยู่นะ ไม่ต้องล็อกขาก็ได้ นี่ รายละเอียดงานก็โอเคเลยนะ โอเท่มากเลย ดูหน้าน้องเนี่ย อันนี้เสื้อคลุมเขาก็ไล่สีเนาะ สีเหลืองมาส้มอย่างนี้นะ รวมถึงเขาเรียกอะไร ถุงเท้าเหรอ สีเหลืองมาส้มอย่างนี้ ก็อย่างนี้ เหมือนตรงนี้จะมีรอยนิดนึง พลาสติก PVC เนาะ มีรอยตรงเนี้ย ตรงแถวๆสามเหลี่ยมที่สีขาวมันหายไปนิดหน่อยนะ ไม่เยอะมาก พอรับได้ตั้งโชว์ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนตัวชุด มันไม่ใช่สีดำนะ มันจะเป็นสีแบบ น้ำตาลเทาๆอย่างเงี้ย เห็นไหม สีมัน ไม่ได้ดำสนิท ก็นี่เข็มขัดเขาก็ลงสีแยกนะ สีเงินกับสีขาว แล้วก็ตัวกระดุมก็มี texture ด้วย ตัวมันจะเล็กมันก็เลยไม่ค่อยเห็นเนี่ย มันจะเล็ก ดาบ Zenitsu ก็เป็นสีขาว แล้วก็ตรงนี้เป็นสีทองเนาะ ตรงเหลือบๆเนี่ย จะยึดติดมากับตัว figure เลย เนี่ยยึดติดเลยถอดออกไม่ได้ขยับได้นิดหน่อย แต่ว่าถอดออกมาไม่ได้แล้วก็ อ่อนนะ ส่วนผมอันนี้น้องไม่ได้ไล่สีนะ เป็นสีแบบ สีส้มข้างล่าง แล้วก็เป็นสีเหลืองๆข้างบน เขาก็ทำ texture มาดีนะ เป็นเส้นๆ ชั้นๆ เหมือนในการ์ตูนเลย หน้าน้องก็ ไม่ได้ยิ้มเนาะ เป็นเก๊กปากเบี้ยวหน่อยๆ เดี๋ยว insert รูปให้ดูอีกทีนึง โอเค มือก็เป็นปล่อยมือไปเลย ยืนนิ่งๆ ตั้งดูเนาะติดไฟนิดนึง ถ้าชอบตัวอื่นเนี่ยก็ซื้อตัวอื่นมายืนคู่กันเป็นแก๊งสามสหาย แต่นี้เราชอบแค่น้อง Zenitsu ตัวเดียว น้องก็ตลกดีอะเราก็ เวลาแบบหลับเงี้ยเวลาสลบไปคืออย่างเท่ใส่ข้างนี้ด้วย ใส่ข้างนี้ นี่ล็อกขาไว้อย่างนี้ แล้วก็ตั้งโชว์ไว้อย่างนี้ ก็จะ มั่นคงขึ้นหน่อย จะได้ไม่เสียวล้มนะ นี่ให้ดูอ่ะตั้งโชว์ให้ดูอีกรอบนึง ข้างหน้าอย่างนี้ ข้างหน้า ข้างหน้านะ โอเค นี่ข้างข้าง ข้างหลัง ส่วนสูงรู้สึกจะประมาณ 23-25 เซนนะจากที่เราไม่ได้วัดเองดูคนอื่นมาอีกทีนึง วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะสำหรับ review น้อง Zenitsu ของงาน Grandista ก็ ถ้าชอบก็ติดตามกันเยอะๆเลยเดี๋ยวก็จะมา review โมเดลตัวอื่นอีก แล้วก็มีงาน art toy อย่างอื่นอีกด้วยนะ ถ้าว่างๆเนาะไม่ขี้เกียจก็จะมาทำให้ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ